สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการนำรถเข้าใหม่ของทางร้านมารีวิวนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งอีกรอบนะครับ กับการนำ Tmax ห้าหกศูนย์ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับโฉมล่าสุดนะครับ มารีวิวนะครับ ถ้าคนที่ติดตามผมจะรู้ว่าตัวเนี้ย ก่อนหน้านี้จะเป็นตัวที่แต่งเต็มนะครับ แต่พอดีผมได้คันใหม่ละก็เลยย้ายของแต่งไปคันใหม่คันนี้ก็เลยทำเป็นรถเดิมนะครับ เพื่อมาลงขายอีกรอบหนึ่งแล้วลดราคาพิเศษให้นะครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันนะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ รถเพิ่งจดทะเบียนเป็นชื่อผมเองเลยนะครับคันนี้ เพิ่งจดทะเบียนมาได้ไม่กี่เดือนนะครับ ไม่แค่พันกว่าโลนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ อันนี้เป็นติ๊กเกอร์นะครับ ลอกออกได้นะครับ ไม่ชอบลอกได้ผมติดไว้นะครับขี้เกียจลอก ดูใกล้ๆนะครับตำหนิไม่มีนะครับคันนี้ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ล้อเป็นล้อตัวตัวท็อปนะครับ เป็นล้อของตัว ตัวตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวท็อปเหมือนกัน อันนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ อ่าสติกเกอร์พวกนี้ลอกได้นะครับ ไม่ชอบลอกได้นะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับ นี่ครับ เลขไมล์แค่พันหกร้อยสิบแปดกิโลนะครับ ปลอกแฮนด์เป็นโดมิโนแท้นะครับ ตัวนี้ผมเบิกมาใส่นะครับ แล้วก็ชิวหน้าชิวหน้าแต่งแท้นะครับ ไม่ใช่ชิว ซี เอ็น ซี ทั่วไปนะครับ แถมอุดกระจกไปให้นะครับ สีนี้เป็นสีเหลืองโรงงานนะครับ หาตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ที่ศูนย์ไม่มีขายแล้วนะครับ สีเหลืองนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ เงียบกริบเลยนะครับ ไปซื้อที่ศูนย์ก็ไม่ได้ใหม่ไปกว่านี้นะครับก็นี่ก็ใหม่สุด สุดแล้วเหมือนกันนะครับ ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ ไมล์ก็น้อยแท้ จดทะเบียนก็เป็นชื่อผมชื่อแรกเลยนะครับ และราคาประหยัดกว่าศูนย์ไปโอ้ยเยอะมากนะครับ ประมาณครึ่งแสนได้ ปุ่มเปิ่มคลิปเกิร์ทุกอย่างยังสากแบบรถใหม่มือหนึ่งเลยนะครับแบบสากๆเลยนะครับ ยังไม่เมาไม่เงาไม่ลื่นนะครับ รถรถคันนี้ผ่านการเคลือบแก้วแล้วนะครับ ชุดสีเคลือบแก้วมาให้หมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ สนใจไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับผมจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์หรือจะแลกจะเทิร์นอะไรเข้ามาทักมาคุยกันได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ